ชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่เกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะผู้นำชุมชนพร้อม
ขอเสนอให้กำจัดขยะในชุมชน เอ้า
อืม พร้อมคนเดียวอ่ะไม่รอด แล้วถ้าชาวบ้านพร้อมด้วยอ่ะ เรียบร้อย อ้าว
เอาไงต่อนายก ทุกคนครับ
ความรู้พร้อมด้วยถึงจะครบ แล้วชุมชนจะน่าอยู่ยังไง
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละอย่างเลย
ก็ตรงที่มีลานกีฬาใหม่ มีซุปเปอร์มาร์เก็ต ปลอดสาร มีปั๊มแก๊สส่วนตัว ฟรี มีรายได้ และมี
ส่วนที่สูงที่
อนาคต
ซึ่งเรียกว่า
เรื่องไหนก็จัดการได้ ถ้าผู้นำพร้อม ชุมชนพร้อม ความรู้พร้อม ร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ โทร